ยอดนิทานจีน ขุมทรัพย์ทางปัญญา จะทำโดยกองทุนสอศิลาแลง กวนโลภะรมใจให้มืดดำ สองพันกว่าปีก่อน เป็นสมัยของซุนจิ๋วจันกัว มีสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ห่างไกลจากผู้คน เป็นหุบเขาลึกที่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมอยู่หนาทึบ มืดครึ้มที่นั่นจึงได้ชื่อว่าหุบเขาผี อาจารย์กุ้ยกูจื้อ ผู้มีชื่อเสียงทางยุทธศาสตร์พิชัยสงครามและศาสตร์ลี้ลับต่างๆ พำนักอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ อาจารย์กุ้ยกูจื้อ มีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากสองคน เขาคือซุนปินและผังเจียน ขณะร่ำเรียนวิชาพิชัยสงคราม กับอาจารย์กุ้ยกูจื้ออยู่นั้น ศิษย์ทั้งสองรักใคร่กันยิ่งกว่าพี่น้องคลานตามกันมา จนถึงกับกราบไหว้ฟ้าดิน กราบไหว้บรรพบุรุษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บทจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่สุดท้าย ทั้งสองกลับแตกแยกเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันถึงขั้นไม่ขออยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน นั่นเป็นเพราะเหตุใด ความเป็นไปก็คือ ศิษย์ผังเจียน แม้จะร่ำเรียนอยู่กับอาจารย์กุ้ยกูจื้อ แต่จิตใจฝักใฝ่อยากจะออกไปแสวงหาลาภยศสรรเสริญในโลกกว้างอยู่ตลอดเวลา อาจารย์อ่านใจเขาออกตั้งแต่ต้น ที่สุดก็ต้องยอมให้เขาจากไป เมื่อผังเจียนจากไปแล้วอาจารย์กุ้ยกูจื้อ ก็หยิบหนังสือสำคัญฉบับหนึ่งออกจากที่ซ่อนอย่างทนุถนอม แล้วบอกกับซุนปินว่า นี่คือตำราพิชัยสงครามสิบสามบท ที่ซุนวูปู่ของเจ้าเขียนเอาไว้ ความลับความแยบยลของศาสตร์พิชัยสงครามทั้งหมดใต้ฟ้านี้รวบรวมอยู่นี่ อาจารย์เก็บตำราฉบับนี้ไว้เป็นความลับมานานแล้ว ไม่เคยถ่ายทอดให้แก่ใครมาก่อนเลย อ้าวเจ้าเอาไปค่อยๆศึกษาพิจารณาดู ซุนปินรับตำราสำคัญไปด้วยอาการนอบน้อม แล้วกราบเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ในเมื่อเป็นตำราพิชัยสงครามอันวิเศษทำไมท่านอาจารย์จึงถ่ายทอดให้ศิษย์เพียงผู้เดียวไม่ถ่ายทอดให้น้องผังเขวียนด้วยเล่า อาจารย์กุ้ยกูจื้อตอบว่า ผู้ใดอ่านตำราพิชัยสงครามนี้จึงรู้ดีล้ำเลิศแล้วไซ จะพิชิตทุกสงครามปวงภัยไปถึงที่ใดชนะที่นั่น หากผู้นั้นมีจิตใจเที่ยงตรงดีงามเขาก็จะสร้างความผาสุกแก่ปวงชนแต่หากใจคอหยาบคายตำรานี้กลับจะส่งเสริมให้เขากลับยิ่งเหิมเกริมก่อเรื่องร้ายพลังเจียนจิตใจไม่สัตย์ซื่ออาจารย์จะถ่ายทอดตำราเล่มนี้ให้แก่เขาได้อย่างไร อาจารย์กุ้ยกูจื้อคาดการไว้ไม่ผิดจริงๆ ต่อมาเมื่อผังเจียน รู้ว่าซุนปินพี่ชายร่วมสาบานได้ตำราพิชัยสงครามไว้ในครอบครองเขาก็พยายามหาทางทุกอย่าง เพื่อจะช่วงชิงเอาไปเป็นของตน จนแม้กระทั่งทำร้ายพี่ชายร่วมสาบาน ด้วยการตัดขาทั้งสองข้าง เพราะเกรงว่าวิทยายุทธจะสูงกว่าตน ครั้งนั้นเคราะห์ดีที่อาจารย์กุ้ยกูจื้อดูออกรู้ทันมิฉะนั้นหากถ่ายทอดตำราพิชัยสงคราม ทั้งสิบสามบทให้จนหมดสิ้น แผ่นดินครั้งนั้นคงจะร้อนเป็นไฟ ผู้คนคงจะล้มตายมากกว่านั้น ความโลภรมใจให้มืดดำ โลภในของเล็กจึงเสียของใหญ่ สองพันกว่าปีก่อน ยังมีเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ชื่อว่าเมืองสูปัจจุบันเป็นอำเภออยู่ในมณฑลชื่อสวน หรือที่เรียกกันว่ามณฑลเสฉวน เมืองสูเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ท้องพระคลังจึงหลากล้น ด้วยแก้วแหวนเงินทองขนานับ แต่เจ้าเมืองฉิน เห็นความร่ำรวยของเมืองสูแล้ว ก็อยากได้แย่งชิงมาเป็นเมืองของตนยิ่งนัก แต่เป็นเพราะพรมแดนที่ต่อกันนั้น มีหน้าผาสูงชัน อันตรายไม่สามารถญาตราทัพเข้าไปโจมตียึดเมืองได้โดยง่าย ฉินหุยอวงเจ้าเมืองฉินจึงคิดอุบายขึ้น โดยอาศัยความโลภมากของเจ้าเมืองสูเป็นเหยื่อล่อ พระองค์สั่งให้ช่างสลักหิน ให้เป็นรูปวัวตัวใหญ่เอาไว้บนหน้าผาหนทางที่จะผ่านเข้าไปยังเมืองสู เสร็จแล้วก็ประดับตกแต่ง บัวหินตัวนั้น ด้วยดอกไม้และแพรต่วนสีแดง ทุกๆวันในยามวิกาลปลอดคน ฉินหุยอวง ให้ทหารแอบไปเคลื่อนวัวตัวนั้นให้มุ่งหน้าไปเมืองสูสักสองสามก้าว และตามทางที่วัวนั้นผ่านไปก็ให้ทิ้งก้อนทองเอาไว้เรี่ยราด นอกจากนี้ยังสร้างข่าวลือโดยส่งคนไปปล่อยข่าวยังเมืองสูว่า บัดนี้มีวัววิเศษตัวหนึ่ง ถ่ายออกมาเป็นทองคำกำลังมุ่งหน้ามาทางเมืองสูบนเส้นทางที่แคบชันบนสันเขา และทางเมืองฉิน ก็ยินดีที่จะยกวัวตัวนี้ให้แก่เมืองสูเพื่อเป็นการเจริญสันถวไมตรีต่อกัน เจ้าเมืองสูสำคัญว่าเป็นความจริง จึงส่งชายฉกรรจ์ขึ้นเขาไปสกัดหิน เบิกทางแคบชันนั้นให้กว้างขึ้น เพื่อว่าวัวศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้น จะได้เดินผ่านมายังเมืองของตนได้โดยสะดวก ในเมื่อหนทางสะดวกขึ้นแล้ว เมืองฉินก็ย่าตราทัพเส้นทางนี้เข้าตีเมืองสูโดยง่ายดาย เจ้าเมืองสูต้องเสียเมืองไปในครั้งนั้นก็ด้วยความละโมบโลภมากอยากได้วัวเมืองฉิน วาทานี้มีความหมายชัดเจนที่ว่า โลภในของเล็กจึงเสียของใหญ่ เทียบเคียงได้กับคำพังเพยของไทยที่ว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย หรือโลภมากลาภหาย ก็น่าจะเทียบเคียงได้ แต่ถึงอย่างไรวาทานี้ คงความเป็นสัจธรรมตรงที่ว่าความโลภของมนุษย์นั้น มีแต่ครั้งโบราณมาจนถึงปัจจุบัน กิเลสตัวนี้ หาได้สูญพันธุ์ไปไม่ ยิ่งเอา ยิ่งหมด พระอาจารย์สวีตัวเป็นพระเถระสงฆ์ผู้มีประชาชนทั้งหลายเคารพนับถือมาก ท่านได้กล่าวว่าคนเราที่เกิดมาผู้ใดอายุยืนหรือสั้น มิใช่กำหนดไว้ตายตัวแต่เมื่อใดหมดสิ้นบุญวาสนา ก็ต้องตายตายคนเดียวเรียกว่าภัยหากตายหมู่เรียกว่าภัยพิบัติ นี่ก็ย่อมบ่งชี้ได้ว่าภัยพิบัติทั้งหลายไม่ว่าเป็นภัยสงครามภัยแล้งน้ำท่วมไฟไหม้ภูเขาไฟระเบิดอดอยากหนาวตาย ซึ่งฆ่าเอาชีวิตผู้คนไปคราวละมากๆเป็นเหตุที่ฝูงชนคนเหล่านั้นสิ้นบุญวาสนาลงแล้ว แล้วเหตุใดบุญวาสนา จึงมีวันหมดไปเล่า ก็เพราะคนเหล่านั้นเอาแต่เสพบุญวาสนาอีกทั้งไม่รู้จักเสริมสร้างบุญวาสนาให้แก่ตัวเอง เพื่อให้เราเข้าใจคำกล่าวของพระอาจารย์สวีตั๋วได้กระจ่างชัดยิ่งขึ้น ก็ขอยกตัวอย่างเรื่องราวต่อไปนี้ ในสมัยราชวงศ์หมิง มีบุคคลผู้หนึ่งแซ่เฉิน ชื่อว่าเหลียงม้อ ท่านสามารถอย่างรู้ความเป็นไปของฟ้าดินและดวงดาว เวลานั้นตรงกับปีเจิ้งเต๋อที่สาม ที่มณฑลเจ๋อเจียงอำเภอหูโจว เกิดความแห้งแล้งกันดารครั้งใหญ่ แต่ละครัวเรือนไม่มีพืชผลอันใดให้เก็บเกี่ยว มีเพียงหมู่บ้านจินถังที่ท่านเฉินเหลียงม้อพำนักอยู่เท่านั้น ที่อาศัยน้ำจากเขื่อนที่เก็บกักมาใช้เพาะปลูกทำให้ได้ผลผลิตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่พอปีต่อมา กลับเกิดอุทกภัยทั้งบ้านเรือนเรือกสวนไร่นาถูกน้ำท่วมเสียหายยับเยิน แต่หมู่บ้านเจียนถังมีภูมิประเทศสูงจึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ทั้งนั้นผลผลิตทางการเกษตรก็ยังเก็บเกี่ยวได้อย่างเหลือเฟือ แต่ทว่าสองปีต่อมาเมื่อทางราชการนำสิ่งของบรรเทาทุกข์มามอบให้แก่ผู้ประสบภัย ผู้คนจากหมู่บ้านเจียนถังก็ยังเดินทางไปขอรับด้วยทั้งสองครั้ง ครั้งนั้นคนในหมู่บ้านเจียนถังจึงมีฐานะร่ำรวยขึ้นกว่าเดิมมาก ในยามที่ผู้ประสบภัยทั้งหลายยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ จำต้องขายบ้านที่นาคนจากหมู่บ้านเจียนถังก็พยายามกดราคาแล้วซื้อไปอย่างถูกๆเดิมทีเดียวคนในหมู่บ้านเจียนถังได้ชื่อว่าเป็นคนประหยัด ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสมถะเรียบง่าย ไม่นึกเลยว่า เมื่อร่ำรวยขึ้นผู้คนกลับพลิกผันกลายเป็นคนฟุ้งเฟ้อแข่งขันกันแสดงความหรูหราโอ่อ่าไม่ยอมให้น้อยหน้าใคร เมื่อท่านเฉินเหลียงม้อเห็นสภาพเช่นนั้นแล้ว จึงพูดกับน้าของท่านว่า อีกไม่นานหมู่บ้านของเราคงจะต้องประสบภัยพิบัติเป็นแน่ น้าของท่านจึงถามว่า เพราะเหตุใดเล่า ท่านเฉินเหลียงม้อจึงชี้แจงว่า เป็นเพราะจะไม่เหลือบุญวาสนาให้ใช้กันอีกแล้ว บ้านเรากับบ้านสกุลตู และบ้านสกุลจางอาจจะเจอภัยเบาหน่อย แต่บ้านของสกุลเอี่ยวปีลุยหลี สี่ครอบครัวนี้เดิมเป็นบ้านหลังเล็กๆก็ไม่เดือดร้อนอะไรกลับอยากได้มากไปรับเอาของบรรเทาทุกข์มาจนร่ำรวยแล้วพากันกินใช้อย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายกว่าใคร เห็นทีพวกเขาคงไม่พ้นภัยพิบัติรุนแรงเป็นแน่ น้าของท่านคิดว่าเป็นคำพูดที่เพ้อเจ้อ จนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่ถึงเดือน ก็เกิดโรคระบาดร้ายแรงขึ้นในหมู่บ้านเจียนถัง ผู้คนในสกุลบ้านเอี่ยวปี้หลุยหลี่สี่ครอบครัวนี้ ไม่ว่าคนหนุ่มสาวคนเฒ่าชราเด็กเล็ก ต่างล้มตายจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่คนเดียว น้าของท่านเฉินเหลียงม้อ เริ่มจะคิดได้และรู้สึกหวาดหวั่นใจจึงถามว่าแล้วครอบครัวเราทั้งสามสกุลจะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านเฉินเหลียงม้อตอบว่า ผิดมากโทษหนักผิดน้อยโทษเบาแม้จะไม่รุนแรงเท่ากับพวกสี่ครอบครัวแต่พวกเราก็ยังต้องสูญเสียบ้างเล็กน้อย จากนั้นไม่นาน สามครอบครัวก็ประสบอัคคีภัย ไฟไหม้บ้านติดกันหลายครั้ง โชคกับเคราะห์ร้ายภัยกับวาสนา นั้นขึ้นอยู่คู่กันบางคนคิดว่าของได้มาง่ายๆ ไม่นึกไม่ฝันเป็นลาภลอย คงลืมนึกถึงคำว่าทุกขลาภ อันหมายถึงลาภอันเกิดจากทุกข์และทุกข์เพราะได้ลาภ ภัยกับวาสนาก็มาพร้อมๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครคิดถูกและใครคิดผิด คิดถูกสืบต่อบุญวาสนาคิดผิดภัยมาถึงตัวขอให้ใคร่ครวญสักนิดเถิด บุคคลในหมู่บ้านเจียนถังควรจะปฏิบัติตนเช่นไรจึงจะถูก ช่างน่ายกย่องเชิดชู ปู่ย่าตายายเหล่าบรรพชนชาวไทยที่ท่านหวั่นเกรงแม้กระทั่งกลัวว่าเม็ดทรายอันน้อยนิดจากวัดวาอารามอันถือเป็นสมบัติแห่งศาสนาจะติดมากับฝ่าเท้าจึงต่างพากันหาโอกาสนำกลับไปมอบคืน จนกลายมาเป็นประเพณีขนทรายเข้าวัดในวันสงกรานต์ปีใหม่ นี่ย่อมแสดงให้เห็นถึงจิตใจอันปราณีตละเอียดอ่อนที่รู้ซึ้งถึงการถนอมรักษาบุญวาสนาของตนโดยแท้